ปุ่มมา แล้วพอเข้าประตูมาประตูมันก็ปิดอ่ะ โอเค มันเปิดเปิดปิดปิดได้ หรือเปล่าวะ อ๋อ อันนี้ก็บ้านเราเด็ เดี๋ยวนะ ทำไมผมได้ยินเสียงแปลกๆมาจากข้างล่าง มีควันอะไรออกมาด้วย กับดักปะเนี่ย ตก เดินตกไปตายปะเนี่ย ยังไงเราก็ อุ้ย อุ้ย เอาติด เอากับดัก อ้าว กำลังจะกดก้าวไปข้างหน้าเลย ได้ยินเสียงมันพับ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  เอาตายเลย เอาติดกับดัก ดักควายอ่ะ เราก็มีแค่มือโง่ๆ <laughs> เจอกับดักควายไปแล้ว ต้องแตกซะเดี๋ยวนี้ โอเค เราไม่ติดกับแล้ว ขุดได้ก็ขุดสิครับ มีอะไรให้ขุดผมก็ขุดหมดละ ตราบใดที่มือเราขุดได้นะ ใช่ เรายังสร้างอะไรไม่ได้เลยนะ เอ๊ะ อุ้ย ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายแล้วกัน อะไรอ่ะ เอ้า แล้วผมโดนอะไรอีกวะเนี่ย What? เฮ้ย ห้องวิจัยเหรอ มีคนด้วย กระดาษแลกหนังสือ น่าจะเป็นพวกหนังสือบัฟอะไรอย่างงี้หรือเปล่า นี่เองสร้างห้องอะไรของเองไว้เนี่ยฮะ ตกใจหมด ผมเจอห้องวิจัยลับเหรอ โอ้ย สุดยอดเลยอะ มีทางลงไปข้างล่างด้วย 2ทาง หรือเป็นทั้งหมด มันมีปุ่มให้กดด้วย เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อน ตกใจนึกเป็นดันเจียน นี่ไงห้องที่มันปิดเรา โอ้ ตกใจหมด เฮ้ย ผมเจอห้องลับว่ะ ไม่ใช่ห้องลับเด มันเรียกว่าสถานวิจัยลับใช่ปะ ไหนอะ อ๋อ แม่งเปิดเปิดปิดปิดกันอย่างเงี้ยนะ ใจเย็นสิฟ้า ติดโคตรเร็ว เฮ้ย ยังไม่ทันจะเข้าเลย อย่า เกาะบันไดก่อนละ ข้างล่างมีอะไรวะ ข้างบนมีอะไรอะ มันลงให้อัตโนมัติเลย ผมยังไม่รู้เลยปุ่มวิ่งคือปุ่มไหน ไอ้ที่ตายตายนี่คือเพราะวิ่งไม่ออกนะ เอ๊ะ นั่นมีไฟด้วยอะเคาะกระจก อุ้ยเชี่ยอะไรอะเอาติดไฟเฉย what เอาตก เอา กับดักเหรอ ตอนนี้เรา อ๋อ เราตายในลาวา โอเค ลาวามยังไม่โหลด เรียบร้อย เกิดมาหน้ามังกร ถามจริง KFC โดนมังกรย่างไป KFC ไปเลย เฮ้ย มีม้าเพียบเลย เฮ้ย ไดโนเสาร์คอยาวไม่กัดหรอกมั้ง เป็นเผ่าพันธุ์ใจดี มั้งนะ ต้องคอยกดเก็บว่ะ เอาอีกแล้ว ตัวแมงกะพรุนเพียบเลย ไม่กัดเราหรอกเนาะ คิดว่ามั่นใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มั่นหรอก แต่ตรงนี้เป็นป่าภูมิทัศน์ดีอยู่แต่ผมต้องรีบเร่งแล้ว เคาะไม่เข้าอ่ะ เป็นหิมะเหรอ อ๋อ นี่ไม่ใช่หิมะ นี่คือหิน กด control วิ่งหรือเปล่านะ ไม่รู้ มั่ว จิ้มไปทั่วๆ นี่คืออะไร ทำไมเคาะไม่เข้า ไม่ใช่ดินเหรอ ไหนอะ อ้าว เคาะมาแล้วหาย วัด ตรงนี้ดินแน่นอน ดินแน่นอนแต่ขุดละ ไม่ใช่ดินนะ ทรายปะ ขุดแล้วหายไปเลย เอาว่าเจอสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ เอาไปสำรวจหน่อยละกัน หิมะปะ ใช่ไหม ทรายขาวบริสุทธิ์ ผ่อง ผมไปปรับภาพไปแล้วให้มัน smooth ขึ้น ให้มันไม่ต้องใช้กราฟิกหรูหราอันใหญ่โตบานตะไทย ไม่งั้นมันกระตุก แรม 16 ถือว่าน้อยมากสำหรับเกม RL ครับ ไปดูหน่อย สิ่งก่อสร้างหรือเปล่านะ ไม่รู้อะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ขึ้นไม่ได้วะ แหละทำไมเคาะไม่ได้อะ หินเหรอ อ๋อกรงเหล็ก ไปไม่ได้ว่ะ ทำไมมันดูแปลกๆวะแถวเนี้ย ผมจะตายอีกรอบปะเนี่ยครับอะไรไม่ได้เหมือนเดิม มันมืดเหรอมันมืดแล้ว เสียงอะไรอ่ะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันมืดอ่ะ สร้างบ้านกันละ โอ้โอ เสียงอะไรพึบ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 อีกแล้วเนี่ยมังกรอ่ะ ขอเคาะเข้าไปดูข้างในเถอะอย่างน้อยเราก็ทำอะไรปิดปกป้องร่างกายตัวเองไปละ ทำไมเราไม่เอาตรงนี้มาเป็นข้างล่างวะ เอาดินหาย โอเค ตัวอะไรลองไม่รู้ อีแรงอ่ะเหี่ยวเหรอ โอ้ชาตินี้จะเคาะเข้าเนี่ยมันเข้าเขาเข้าอยู่แล้วแต่มันนาน พรุ่งนี้อ่ะ <laughs> พรุ่งนี้เหรอเฮ้ยเริ่มปีแล้วเริ่มปีแล้ว ยังไงเราก็ต้องเคาะสองก้อนเพื่อให้เรามุดรอดไปได้ใช่ นานไปปะ แต่มันก็ไม่มีทางเข้านะมันมีลูกกรงอยู่ลูกกรงมันเป็นเหล็กอะ เดี๋ยวนะอะไรมืดมืด ไม่อยากเงยหน้าดูเลย เดี๋ยวมันต้องเริ่มใหม่นะผมจำได้ว่าถ้าเลิกเคาะมันจะเริ่มใหม่ มันมืดว่ะ โอ้ยหิมะตกหนาวก็เดะหนาวใต้ชัวร์ฟันธงเลย ใช้หินเคาะดีกว่าใช้มือเคาะ หน่อยหนึ่ง เอาว่ะแตกแล้ว เอาหินคืนมา อ๋อ เอ้า ไม่มีของคืนด้วย อันนั้นมันคือออกไปข้างนอกใช่ไหมล่ะ หิมะตกอ่ะ มี อ๋อ มีนกอยู่ ตรงนี้ขุดง่ายกว่า ทำไมไม่ขุดตรงนี้ฟ้า ไปขุดเมื่อกี้เพื่ออะไร นี่ไง มันออกไปตรงนั้น เจ๊เอ๋ ไอ้ของมันหายไปไหนหมดวะ มันคือมันแตกหมดเลยเหรอ ถามจริง นี่คือมัน คืออะไรอะ ทำไมมันอ่อนแออย่างนี้ ไปไม่ได้ว่ะ แล้วหน้าเคาะก้อนนี้เป็นหน้าเคาะก้อนนนเพื่ออะไร เนี่ยมันไม่มีอะไรให้เก็บเลยเว้ย มันแบบคือมันหล่นแล้วมันหล่นเลยอะ โหดร้ายว่ะ อย่างวะเนี่ย ออกไม่ได้ไปไหนไม่ได้เลย โอเค ไม่ได้มืดนี่หว่า ฟ้ามันก็แค่สีแดง เอา เดี๋ยวมืด เดี๋ยวไม่มืด โอเค What? ฟ้ามันเปลี่ยนไปมาเว้ยสีอ่ะ นี่คือน้ำเขียวอะไรอ่ะ แฟนต้า <laughs> โดนไปจะเหมือนลาวาปะ ไม่รู้ว่าทำไมตรงนี้เป็นเขียวหมดเลยล่ะ ถ้าเราจะขึ้นไปข้างบน เราก็ต้องต่อใช่ไหม สารกัมมันตรังสีเหรอมั้ง ไม่รู้อะ การที่เราจะข้ามไปเราก็ต้องต่อ เยี่ยม ไปขุดเพิ่ม หินทราย กระดึบ ต่อถูกทางใช่ไหม กระดึบ โอเคไปได้ละข้าม นี่คืออะไรอ่ะ เพราะทุกอย่างที่สงสัย เฮ้ยอะไรอีกอะ ติดอะไรอยู่เรื่อยเลย อยู่ดีก็เหมือนโดนลากโดนอะไรก็ไม่รู้แล้ว ก็นั่งยอง เอากลางคืนแล้วอะ จะตายแล้วเหรอ <laughs> จะตายแล้วเหรอ ไม่มีไม้สักอันเลยวะ เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ ยังสร้างอะไรไม่ได้เหมือนเดิมมีดอกไม้ด้วย แล้วก็มีเหมือน นี่มันนรกเหรอทำไมถึงมีแต่อะไรก็ไม่รู้ ดาวขึ้นแล้ว หินเพียบเลย หายตัวแล้วนะ ตัวอะไรอ่ะสู้ได้ปะเนี่ย คราฟอะไรได้ไหมไม่ได้สักอย่างเดียว ก็ไปเด็ เก่งเราอ่ะเก่งนะใช้อะไรสู้อ่ะเราฮะธนูอ่ะ อุ้ย โอ้โหถึกจังอะ โดนสเกเลตอนทำเป็ดฆ่าวะ นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยจุดสปอนเหรอ ใช่ปะเนี่ย อุ้ย โอ้โหจอมเวทมาดิครับจอมเวทอะเราเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ อยู่ไหน เราไปตีจุด spawn แตกแล้วมันก็ spawn ซอมบี้ น็อตคอตลินคืออะไรสับลาดอะบอสอะ มองไม่เห็นอะไรสักอย่างมันมืด น้ำเขียวสงสัยจังน้ำเขียวมันโดนเราตายปะ ขอไปลงดูหน่อย แฟนตาหรือเปล่าเราอะ ก็เลือดก็ไม่ได้แรงไม่เหมือนเรา โอ้ ขอโทษ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ทำไมข้างล่างเป็นสีฟ้าข้างบนเป็นสีเขียวฟ้าเฮ้ยรัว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  เรียบร้อยโดนตัวอะไรไม่รู้ฆ่าตาย บัญชี บัญชีนี่เป็นญาตินะแต่กับนักบัญชีหรือเปล่า ไม่ผมมันติดแนวอีกแล้ว เรียบร้อยอยู่ในหินอีกแล้ว แต่ตอกไม่แตกอะ เรียบร้อย